ไปอย่างนะ อืม อืม ป่าใหญ่พี่น้องซ่อนแหขึ้นเลยอ่ะ ปลาจีน โอ้นี่นี่นี่โอ้ยพี่นะปลาจีนใหญ่พี่น้อง ปอดดูนะพี่น้อง อ่ะแหฟังแหฟังแหฟังตัวบักใหญ่
ได้แล้ว
โอ้ยถือกี่แล้วพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง นี่ค่ะแหฟัง
ขี้แพ้ขี้บัตรเออขี้แพ้มาขี้แพ้ตรวจสอบดู
นี่ค่ะ
บัตรฟัง
โอ
มาซื้อบัตรกันด้วยไอ้ดู
้ย พี่น้องนี่ค่ะ ปลาบึก ปลาต้อมไหม
ถ้าเอาปลาไปให้เมียแล้วปลาโดดอ้อมแมวแล้วอยู่
ปาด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 แหฟังพี่น้อง ค่ะพากันอีกแล้วเมื่อนี่
บายคิดจะมาอบต เออ
เอา
ผู้ขาก็สิไปอโลโปข่าวอยู่พุ่นน้ำ
นี่ละฟังสองร้อย วันที่สิบสองแห่งเจ้าเทิงสะดุ้งแห่งเจ้าเทิงแห
เชียนหม่ำก็ได้รับเกียรติเชิญจากเชียนหม่ำไปอยู่
โอเคจ้ะโอ
ผู้ขามาหากิน
จ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น้องมันนี่เพราะว่าพื้นที่ซุมเมอร์นี่เป็นพื้นที่
ค่ะ จ้าจ้าจ้า นี่แล้วค่ะทีมงานไอ้สนธยาเราเมียเราเมียเรามาขายบัตร
พืชผลการเกษตรบ้านเฮา ส่วนใหญ่
ค่ะพี่น้อง
โอ้ยหมาพี่น้องหมาทุกคน
คน เราเอาเร่งรีบเลยต้นพะไง นี่ ว่าเป็นยังกันพี่น้อง อายุหากิน น้องล่องคำเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องจ๋า
อ่ะคือเข้าไปเรื่องลูกเรื่องเต้าหามันยายมันโต
ป่าใหญ่ โอ้ป่าใหญ่พี่น้องตาอำถือป่าใหญ่แล้ว ห้าวเลยห้าวเลยป่าใหญ่แล้วคุณอ่ะเต้นโอ้ย โอ้ยพี่น้อง
อ่าเพื่อมาที่หลังก็ยังขายบัตรที่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โอ้
ปลาโดด
ยโอ้
เอ้า
ย
เอ้า
<laughs>
คนฟังไปสะโดดดี
ปลาไหลพี่น้องมือนี่ คุณ ตาม ห้าวขึ้นไหม ป่าใหญ่พี่น้องป่าใหญ่นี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 ่โอ้ยพี่นะปลาจีนใหญ่พี่น้อง ปอดดูนะ อืมพี่น้อง มันคัก อืม แห่ฟังเด้อพี่น้องนี่ แห่ฟังสองร้อยมันครับพี่น้อง
โอ้ยไม่ได้ประดิษฐ์ตัวใหญ่เผื่อบัตรฟังแล้วมันได้
อันนี้ก็แห่ฟังพี่น้องแห่ฟังลากแล้วค่ะ
ตัวละโลเลย
นี่ค่ะ โอ
ปลานิ่นตัวใหญ่อยู่
้ยแห่ฟังพี่น้อง คุณนี่ค่ะแห่ฟัง
เอา
โอ้ยพี่น้องนี่ค่ะ แห่ฟังแห่ฟังตัวบักไง
เออ ได้แล้วครับยังอีกครับพี่น้องยังอีก
ปลาตีนพี่ แห่ฟังประมาณค่ะ โอ้ยถือกี่แล้วพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง นี่ค่ะแหฟัง
มาพี่มาพี่พ่อใหญ่
พี่ทั้งพี่ถือดีพ่อไงเอาพี่
อ่าอย่าไหลเด้อบ่มีนักเลงไหลเด้อซุมื้อนี่
นี่ค่ะ
อ่ายังขายบัตรอยู่พี่น้องมาซื้อบัตรลงเด้อปลายังไหลบ่คันนะสายเกินไปครับยังโดดขวงไปขวงมาอยู่ครับปลา
แหฟังพี่น้อง
อ่า
อยู่นี่ก็อยู่นี่ก็เต้นเด้อน้ำอยู่นี่ก็เต้นห้าวเด้อตัวนี้ก็ได้
ห้าวเลยไอ้อำ นี่ค่ะ
เจ้าแหเจ้ามาบ่ แหเจ้า
แหฟังแหฟัง ตัวใหญ่ครับพี่น้องคุณน่ะ คุณแหฟังคุณคุณห่างพี่น้องคุณน่ะถือผู้คนค่ะ แหฟังพี่น้องแหฟังมารุ่น
เอ่อทางด้านน้องเก่า อย่าจอบร้อยเด้อพี่น้องอยู่ขี้แพ้ขี้บัตรเอ่อขี้แพ้ไปขี้แพ้ตรวจสอบเด้อ
พี่น้อง นี่ค่ะ
บัตรฟัง
โอ
มาซื้อ้บัตรกันเด้อไอ้เด้อ
ย พี่น้องค่ะ
เออ สมัยนี้คนเอาจะเล่นแล้วบ่ลอยเด้อ
พ่อใหญ่เบนพ่อใหญ่เบน
มาซื้อบัตรจังลงน้ำเพลินบ่น่า
พี่ตะวันซื้อหุ่นเอิ้นไอ้
พ่อใหญ่เบน
เกลียด
ไอ้ต้อมตะวันมานี่แล้ว
อ่า เกือบเลื่อนเชิญได้เด้อบัตรฟังเป็นลงปลาพี่น้องกิจกรรม
เอิ้นพญาบินมาปลดโลด
เรือ
เอิ้นพญาบินมาปลด
ลงปลา วานเหียลงปลาโดดตุ้งนิ่งตุ้งนิ่ง
เอิ้นตาบินมาปลด
ปลากระโหใหญ่เห็นแล้วพี่น้องเห็นตัวหนึ่งแล้วประมาณห้าโล
อืม พี่น้อง หลายแห้งพี่น้องค่ะ
พ่อใหญ่เบนพ่อใหญ่เบน มาพี่มาพี่
แห่ฟังครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ค่ะ ปลาบึก
เอาเห็นข่อยปากนึงก่อนเด้อ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ให้หลานปากนึงก่อนนี่
เออเนี่ยทิศบ้านมาหนาแล้วนี่
ให้หลานตึกปากนึง
ขณะนี้ท่านกรรมการได้พิจารณาแล้วว่าบัตรฟังลดราคาเหลือร้อยเดียว มาพี่น้องมามาซื้อบัตรลงเลย ลดราคาแล้วบัตรฟังไผมาช้ามาลดราคาให้
ปลาบึกพี่น้อง
แต่บัตรละร้อยละร้อยแล้วบัตรฟังด้วยนี่
นี่ค่ะได้คือผู้คนกับพี่น้อง
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ ตีเห็นไหมครับ
ปลาใหญ่พี่น้อง
ปลายังหลายพี่น้องผมเลยโดดอ้อมเอวไอ้ก็อยู่นะ
ปลาต้อมแหม
เอาพ่อใหญ่เนี่ย
ถ้าเอาปลาไปให้เมียนะปลาโดดอ้อมเอวแล้วอยู่
ปาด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 แหฟังพี่น้อง
อ่าบัตรฟังซื้อขายร้อยหนึ่งได้นะครับมา
นี่นะ ปลาฟังพี่น้อง
ไปมาซ่ามารุ่น
เอาเอาเอาปากนั้นมันแล้วก่อนน้องออม
ลงร้อยหนึ่งมาซื้อบัตรไปจังลงดู
เอาเทละปากมันแล้วก่อน
ลดราคาแล้ว
อันนี้แหคิดลงอยู่เด้อพี่ใหญ่
ไปช่วยกันปากนึงก่อน
ปลายังหลายพี่น้องยังโดดอยู่
แหคิดลงอยู่เด้อนี่เดี๋ยวจะบานกว่างกันนี่เออ ปลาแหฟังพี่น้อง ปวดบ่คันเบิดอยู่ตรงเนี้ย อืม ได้ครับพี่น้องเอ้ย ปลาบึก ที่ต้มดีใช่นะสวย แหฟังหมานแห้งพี่น้อง
อ่าแล้วยังขายบัตรฝั่งอยู่นะครับลดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ กราบเรียนเชิญเชิญแหฝั่งนะครับซื้อบัตรหนึ่งร้อยบาท
อืม อืม
อ่าใครว่าซื้อบัตรฝั่งนี้เด้อคณะกรรมการร่วมถือไปตรวจเด้อ
คุณคุณ
อ่า ไปซื้อแล้วแต่ยุหันระยะนี้ทุกปลา จับได้ปรับสิบเท่านะครับ ราคาหนองก็แพงอยู่พอประมาณ ปลาตัวนี้หรือว่าปลานิ่นมา
แห่งเทิงแพ้ก็ถือเด้อพี่น้องถือสุภูทุกคนค่ะ
เอาตัวเข้าไปวางเข้าไปห้าวเข้าไปเอาปลาโดดเข้าไปเข้ามามันยังคนจะมาตึงออกปลา
จารีนอยู่ในแห่
ยังได้ไงวะ
อืม เรื่องนี่คือคักแท้เนาะ
โอ้ไอ้นี่เราตั้งหมันเนาะเราบานลงไปแล้วก็ได้บัตรนั่นบัตรละตัวสองตัวแล้วก็ปลานิ่นแล้วก็ปลา กินแล้วก็ปลาอิสระปลาปลาทิมแล้วพี่ว่าเฮ้ย เฮ้ยข้าวไปหยัง เดี๋ยวเอาไม่จะมาก็มาอีก
ปุ่นเต้นอยู่กลางน้องพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งเศร้านี่พี่น้องป่า
บัดยุงเนี่ยอื่นจะมาหยุมดีแต่ยังจะมันหลุดมือ
อืม
เอาไปต้นดิ เอาเลยครับเอาเลยพ่อใหญ่
ถึงจะไม่หรูหราถึงจะไม่ ลึกทึกคืนแล้วก็ภูมิใจที่ได้พาพี่น้องมาร่วมจับปลานะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกค่ายทุกชมรมทุกคณะขอบคุณทีมงานเส้นหม่ำจากสารคามจากเชียงยืนเนาะ มาที่มาซอยครั้งนี้หรือว่า
มารุ่นแห่ฟังต่อพี่น้อง
หลายอำเภอหลายกรรมหลายปลายหลายจังหวัด
นี่ต้อมตามอยู่นี่
มาพบพ่อกันแม่น้องแห่งนี้ ร่วมกันจับปลา โอกาสหน้าวันที่สิบสองด้วยพี่น้องด้วยบ้านสีสว่าง อ่า แต่ปีไหนฝนดีน้ำสองถึงสามเมตรปีไหนฝนไม่ดีน้ำถึงฟู่พี่น้องเพียงตาอ่าลุยยับมา
พูนป่าเห็นบ่ค่ะ
วันที่สิบหก นี่นะ อ่าวันที่สิบหกอยู่บ้านหนองหวาตำบลศรีสุขอำเภอกันทราวิชัยจังหวัดมหาสารคามเทคโนโลยีโทรศัพท์ซูเมอร์นี่ใส่ได้ทุกอย่าง เออ หรือว่าถามไปก็หูจักไปพื้นที่สองหนองสองบ้านเนี่ย บ้านศรีสว่างตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีวันที่สิบสองวันเสาร์พี่น้อง
เจ้านี่ได้หลายพี่น้องนี่คือกูบาท
วันพุธที่สิบหกก็เป็นบ้านหนองหวาตำบลศรีสุขอำเภอกันทราวิชัยพี่น้องไปรวมจับปลากันประมงเคลื่อนที่หาปลาไปค้าไปขายไปขุดไปปลาไปนะเจ้าถุงยักษ์ก็บอกกระเดียเต็มมั้งนะปลาเอาปลานี้ก็ได้เอาคุบเอาคุบ โอ้ยเจ้าเห็นนี่ยังน่ะ เฮียจังเลยมาหมาเถอะโอ้มาหมันเถอะ ปลาใหญ่ก็ได้ปลาน้อยก็ได้สิบกว่าตัวหลุดบาทเดียว
อืมถือกี่เลยพี่น้อง ป่าไหนไงวะตอนนี้ ปลาต้อมเคลื่อนแหมันใช่ปะอุ้ย
อ่าการตัวแห่ลงกิจกรรมลงปลาเนาะพี่น้อง
ปลาไหนสู ปลาไหนยักษ์
มันก็มันไผมันมัน
คืออ้วนแท้ไข่สิ
ยังผู้ขาไปเขียนลำเปล่าเนาะ เอออยู่ว่าสันเสือมันสิแลนมาเป็นโมงนี่คือให้ได้
เจ้านี่ได้ประมาณเศร้าโลแล้วค่ะตอนนี้
ล่าเมียก็นี่พี่น้อง บ่ได้ซื้อจักบาทดอกคาลงแต่ว่ามันหมดมือจังได้ปลาหีบหนึ่ง
มีบ่นี่ฮะนี่
มีอยู่ลงไว้อยู่ เออนี่ซื้อนี่ โอ้ถือปลาใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง ฟังนี่ค่ะฟังนี่ค่ะ ปลาใหญ่ค่ะปลาใหญ่ค่ะ โอ้ยแล้วค่ะพี่น้อง แหฟังค่ะแหฟัง โอ้
ปลาผูนี่เดี๋ยวพระเจ้าคือพยองมันจะบาทเนี่ย
ย
คือว่าเป็นสาวนักเรียนมาก
มีใครโพสให้บอลน่ะ ให้บอล
ไปเรื่อยๆพี่น้อง ปลากำลังถึง
อืมได้คือคนนะคะคุณน่ะคุณน่ะปลา ถือค่ะ ถือทุกคนค่ะพี่น้องน้องนี่ เศร้าเต้นเหรอ
เขาเปลี่ยนหลังบ่
อืม
เข้าวานเฝ้าเข้าวานบ่แซมนั่นกับบ่ได้เด้เดี๋ยว
บ่
ต่อไป เป็นปลานิ่นได้บาดนี่
อืม
เอาคุณเนาะพ่อใหญ่เฮา
พอซุนนะพี่น้อง
ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆกำลังป่ากำลังก้อม มันนี่เอาฝากผ่อนกัน
พูนค่ะแฮ ไก่อยู่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ
น้ำดีปลาใหญ่ไว้ เนาะ อันนี้บ่มีน้ำใส่ในลงหรือมีแต่น้ำกับบ่ อันสมบูรณ์เนาะต้มบ่ดี
ปลาหลายอยู่พี่น้อง
ก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่ที่พี่น้องปลาใส่นี่พี่น้องได้อยู่นี่
มารุ่นปลาใหญ่พี่น้องเพิ่นซ่อนแหแล้วค่ะคุณ ปลาใหญ่พี่น้องเพิ่นซ่อนแหแล้ว คุณปลาใหญ่พี่น้อง
เอาว่าให้ผัวไปตึกแหยองปลาผือผัดให้เมียลูกไปยองอยู่ปลาผือถือขาตัวหกตัวก็มีขึ้นแล้ว
ปลาใหญ่พี่น้อง พูนค่ะพี่น้องปลาใหญ่ปลาอย่างนั้นนั่น ปลาอย่างนะ
ปีนแหเนาะ
อืม อืม ปลาใหญ่พี่น้องซ่อนแหขึ้นเลยอ่ะ ปลาจีน โอ้ย สิบโลค่ะแม่ค่ะแม่ตัวนี้ สิบโล บรรยากาศแหค่ะ เมื่อนี้มีแต่แหเด้อค่ะสะดุ้งบ่มีเด้อค่ะพี่น้อง เออทันตีกับมวน นี่ครับพี่น้อง แหฟังพี่น้อง นี่ค่ะนี่ค่ะเจ้าของ พญาค่ะ กระเทยลุยสานไอ้ช่องโฆษณาไอ้ละ ไปลงแพ้มือนั่นละกันสอง แมนแมนแมนมือนี่หนูทั้งไรสดอาจจะไปตัดลงคลิป YouTube พ่อไม่ ค่ะ
ฝากถามหลาย
เอารุ่นบางเมื่อนป่าเป็นได้ปะ นี่ ปลาน้องร่องคำเด้อครับพี่น้อง หลายอยู่
ปลาอันตรายตัวนี้
ปลาบึกหรือปลากังแงะปลาสวาย
ปลาตาตั้ม
อืม